สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนแก้กางเกงตัวนี้นะคะ กางเกงตัวนี้เป็นกางเกงที่มีจีบหน้านะคะ แล้วก็ตัวใหญ่นะคะ ลูกค้าเขาต้องการให้เราทำให้ได้ตามแบบที่เขาอยากได้นะคะ ซึ่งถ้าการแก้แบบเนี้ย ให้ลูกค้าเอากางเกงตัวที่เขาชอบมาด้วยจะดีมากนะคะ นี่นะคะลูกค้าเขาอยากได้แบบนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็นเอวต่ำเอวต่ำแล้วก็ ไม่มีจีบนะคะแล้วก็จะเป็นทรงขาม้านิดๆนะคะ เริ่มแรกตัวนี้เราต้องเลาะทุกอย่างออกนะคะเลาะเอวออกเลาะ งานออกมาเป็นชิ้นๆเลยนะคะเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลังเลยนะคะ แต่ตรงนี้ไม่เลาะนะคะตรงซิปนี้ไม่เลาะเราจะเลาะแยก ชิ้นหน้าชิ้นหลังออกจากกันนะคะแล้วก็เลาะขอบออกก่อนนะคะ พอเราเลาะชิ้นงานออกเป็นชิ้นๆแล้วนะคะตรงจีบนี้เราก็คลายออกให้หมดนะคะ แล้วตำแหน่งแต่ละจุดนี้เราเอามาจากไหนนะคะ เราจะมาเริ่มขีด ตรงเป้าก่อนนะคะการหาเส้นเป้าก็คือเนี่ยแหละค่ะวาง ไม้บรรทัดใส่ในลักษณะอย่างนี้นะคะให้มันเป็นเส้นตรงแล้วก็ขีดนะคะ พอเราขีดตรงนี้ได้แล้วนะคะเราก็ขีดตรงนี้นะคะ เนี่ย ใช้หลักขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ขีด เราก็จะได้ตำแหน่งที่ว่าจากตรงนี้เราควรจะยื่นออกไปกี่เซนนะคะ ตัวนี้เราจะใช้แค่ ประมาณ3 เซนนะคะเนี่ยตรงเนี้ยแค่3 เซนนะคะ เพราะว่าเราเอามาจากไหน3 เซนนะคะเราจะใช้นี่นะคะ เนี่ยอย่างตรงนี้มาตรงนี้นะคะเราก็วัดจากตรงนี้มาตรงนี้นะคะ ตรงนี้มาตรงนี้นะคะเราก็วัดจากตรงนี้มานะคะ แล้วก็ จากที่ยื่นออกมา3 เซนเนี่ยตรงนี้นะคะเราวัดออกมา เนี่ยนะคะ ให้มันได้ตรงนี้ออกมานะคะ สังเกตดูนะคะว่าเป้าตัวแบบเนี่ยมันจะยื่นไม่มากนะคะเนี่ย ลักษณะของเขานะคะ นี่แหละการลอกแบบจากงาน ตัวที่ลูกค้ามาเป็นแบบเราจะทำประมาณนี้นะคะนี่แหละลักษณะก็คือลอก แล้วตรงเนี้ยนะคะเราก็จะวัดนะคะวัดจากตรงนี้ขึ้นมา เท่าไหร่นะคะเนี่ยเราก็จะวัด ถ้ามันเป็นไปไม่ได้เราก็เอาแค่ที่มันใกล้เคียงที่สุดนะคะ เราก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะแล้วเราก็จะตัดแต่งให้มันได้ชิ้นหน้านะคะ อันนี้ก็เป็นของชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังเราก็ทำเหมือนกันนะคะ ชิ้นหลังเราจะดูตรงนี้เป็นหลักนะ ดูตรงนี้เป็นหลักแล้วก็ยิงนะคะ ใช้ไม้บรรทัดยิงลงมา ให้มันดูความเฉลียงตามที่มันดูมันความเป็นไปได้ของงานนะคะ แล้วก็นี่แหละเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็มาตีเส้นที่ดูตรงนี้ออกมา ในลักษณะอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็ได้มุมตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็วัดตรงนี้ขึ้นมา3 เซนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ จากตรงเนี้ยเราจะวัดออกมาประมาณ10 เซนนะคะ 9 เซนถึง10 เซน แล้วก็ติ๊ก แล้วเราก็ ตีความโค้งนะคะ จากนั้นเราก็จะวัดจากตรงเนี้ยออกมานะคะ ให้มันได้ ชิ้นหลังของตรงเนี้ยนะคะ ตรงเนี้ย เนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็วัดออกมา มาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะออกมาเป็นตรงนี้เนี่ยสำคัญนะคะ และไอ้ตรงที่ว่าขาม้านี่เราทำยังไงนะคะ เราก็จะดูความเป็นไปได้ของงานเหมือนเดิมนะคะ ว่า อีตัวแม่แบบเนี่ยนะคะ เนี่ย ตัวกิ่วๆตรงเนี้ยมันลงมาเท่าไหร่นะคะ เราก็จะ วัดลงมาตัวนี้เราวัดลงมาประมาณ10 นิ้วนะคะ แล้วเราก็ตี เราก็จะวัดความกว้างตรงเนี้ยนะคะ ความกว้างตรงนี้ก็คือ ความกว้างของ ชิ้นหลังตรงเนี้ย มาฝั่งนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าตาแพทเทิร์น ชิ้นหลังก็เหมือนกันนะคะ ก็วัดสอบเป้าก็วัดจากตรงนี้ขึ้นมา อันนี้เราตัดลงมาได้ประมาณนี้นิดเดียวนะคะ เพราะว่า มันเป็นกระเป๋าเจาะนะคะ เราก็จะถ้าลงมาเยอะตรงนี้มันจะไม่สวยนะคะ โอเคนะคะ เราก็จะ ตัดแต่งแล้วก็จะประกอบตัวกัน เราก็จะ ติดกระเป๋าชิ้นหน้ากันนะคะ คนที่จะตัดเจียนงานได้นะคะ ก็ต้องมีพื้นฐานงานกางเกงบ้างนะคะ ไม่งั้นเราจะทำงานไปต่อลำบากนะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ พอเราเข้าปากกระเป๋าเสร็จนะคะ เราก็แต่งให้มันได้ขนาดที่เราจะใช้นะคะ เนี่ยเราจะใช้ตรงนี้นะคะ เราก็ตัดตะเข็บ ชิ้นหน้าเราก็พร้อมที่จะประกอบตัวแล้วนะคะ มาดูที่ชิ้นหลังเราจะเย็บกลางกระโดงก่อนนะคะ เราก็จะไปโค้งริมนะคะ เราก็จะมาเข้าใต้เป้ากันนะคะ ส่วนใต้เป้า เพื่อไม่ให้ได้แตกนะคะ อันนี้ตะเข็บมันไม่เท่ากัน แล้วก็เย็บลงมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็เข้าข้างกันนะคะ อันนี้เราขีดหลายเส้นนะคะ เพราะว่าเรากะไม่ได้เราก็ขีดไปเรื่อยนะคะ ถ้าจะเข้าขอบเราก็มาร์กตำแหน่งนะคะ มาร์กตำแหน่งที่เราจะเข้าไว้ การมีตัวอย่างมาให้เราทำเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายนะคะ เราก็ทำตามตัวอย่างได้เลย แกะแบบตามที่เขา เอาแบบมาให้เราได้เลยนะคะ มันก็จะง่ายในการทำงานนะ ราคางานนะคะ เริ่มได้ตั้งแต่150 200 300 400 อะไรก็ อันนั้นก็แล้วแต่ที่ คุณจะตกลงกันนะคะ ไม่เกี่ยวกับคนสอนนะคะ ราคาอยู่ที่ความพึงพอใจของ ลูกค้ากับช่างนะคะ ตกลงกัน ถ้าช่างฝีมือดีเราเรียกเท่าไหร่ ถ้าเขาชอบกางเกงตัวนั้น เขาก็พร้อมจ่าย มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เอวตัวนี้เราไม่ได้เอาเข้านะคะ เราเอาเอวเท่าเดิม เห็นไหมคะกลางกระโดงจะต้องให้ตรงกันนะคะ ตรงหัวซีบก็หมุนเอานะคะ กลัวเข็มหักหมุนเอานะ ตำแหน่งหูนี่ก็ติดให้มันตรงที่เดิมมันนะคะ ติดโดยรอบเลยนะคะ พอเราย้ำหูเสร็จทุกหูแล้วนะคะ เราก็จะมา ทับเส้นด้านข้างกันนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าทำไมไม่ทับเส้นก่อนเข้าเป้านะคะ ที่เราต้องเย็บขึ้นทรงแล้ว แล้วค่อยมาทับเส้นเพื่อ เราจะเช็คขนาดขาให้มันเท่ากันนะคะ เพราะงานแก้ไม่ใช่งานตัดนะคะ ที่อะไรมันจะเป๊ะนะคะ นี่แล้วก็มุดเลยนะคะ ตรงกระเป๋าก็ย้ำนิดหน่อยนะคะ เพื่อ ไม่ให้ มันแตกง่ายนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทับเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็มาพับปลายขากันก็เป็นอันเสร็จนะคะ นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราวัดขาให้มันเท่ากันด้วยนะคะ นี่ มันจะออกเป็นขาม้านิดๆนะคะ เราก็เอาตัวแบบมาวางทาบดูช่วงขามันนะคะว่า มันได้ใกล้เคียงกันไหมนะคะ นี่ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ ชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่อง YouTube เทคนิคงานซ่อมผ้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ